Inverted Quotation ของ
เซ็งเหรอ งั้นจัดไป
They can make the rules, but it's time we lost them. Kick out the flaws and make things awesome. Let's change it, exchange it, take out the doll and rearrange it. And we ain't gonna take no compromise, 'cause the time has come to awesomize. 1, 2, 3, 4, we can make it. 'Cause we're rated A. Rated A for awesome. Rated A. Don't compromise, just awesomize. Rated A. Rated A for awesome. Rated A. Rated A for awesome.
ตอนสกัดดาวรุ่ง
นี่สิ ฉลองคริกเกอร์สวิลครบรอบ 200 ปี มันต้องอย่างนี้ สุดยอดเนาะ
ฉันไม่รู้จะบอกกับเธอยังไงดีแต่ว่า
ต้องใช้เวลาเตรียมการ 3 เดือน 6 วัน 11 ชั่วโมง
แต่ว่า
ปาร์ตี้จัดบ่ายนี้แล้วนี่
อย่าเพิ่งท้อสิเพื่อนเอ๋ย เราสามารถ
เลสเตอร์เลสเตอร์ awesome เลสจริงๆด้วย
ใช่หวัดดีดีใจที่เจอ
กัส กัสแทนเจอรินฉันติดตามทุกสุดยอดไอเดียจำๆของนายเลยรู้เปล่า จักรยานมีวิญญาณไวกิ้งเหรอ อัจฉริยะสุดๆนวดคนในหูเหรอจินตนาการล้นเหลือ วิดีโอเกมชีวิตจริง ขอเล่นด้วยคนเด้ ฉันเป็นแฟนตัวยงเลยอะแซนด์วิชเนื้อมะ
ขอบใจนะ กัสใช่ไหมะแต่ตอนนี้เรากำลังยุ่งมากและ
ก็แง่ละเลสออซัมขยันจะตายไป ในจักรวาลนี้มีใครที่เท่แล้วก็น่าทึ่งไปมากกว่านายอีกหรือเปล่า ช่วยบอกหน่อย
เท่และน่าทึ่งเหรอแหมฉัน พูดต่อสิ
ขนาดอัจฉริยะยังต้องอิจฉานายเลยแต่เดียวที่สุดยอดของความเจ๋งของนายคือนายลอยกับดาราหนัง
ไปเถอะเลส อยากให้งานนี้เสร็จหรือเปล่า ต้องรีบลงมือแล้ว
อ้าวสุดยอดไอเดียใหม่ใส่กิ๊กชิมิชิมิชิมิโอ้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 ให้ฉันช่วยด้วยนะได้โปรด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 
ขอบใจแต่อย่าดีกว่า
ดูไหม ฉันสะกดคำว่าเจ๋งยังไงลอเอสอเอตอเลสเตอร์ก็ชื่อนายไง
ฉันขอแนะนำให้รู้จักกับสมาชิกใหม่ล่าสุดของทีมออซัมกัสแทนเจอริน
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า นี่คือความฝันที่เป็นจริงแล้วอ้าหายใจไม่ออก
ทำไมไม่ปรึกษาพวกเราก่อนเรื่องรับกัสเข้าทีม
ใช่ เราไม่รู้ประวัติความเป็นมาของนายกัสอะไรนี่ ถ้าเกิดเขาแพ้มินิเค้กแยมปลาไหลของฉันล่ะ
เราต้องการลูกมือนะ อีกอย่างกัสเขาคิดว่าฉันเจ๋ง ดังนั้นเขาต้องเจ๋งนะ
เขาหมายถึงเจ๋งใช่ไหม
ไม่เลสนั่นแหละจะเจ๋ง
Here we go! Optimize the party! Put on a show! It's hot! Here's Gus! Keeping things cool! Sarah needs some help!
Take the ball, here's Gus, throw it all. Come on, Mark, Twitchy break, pull the rope, take the cake. Dripping icing, that's grand. Oh, Twitchy, not the place to stand.
ในฐานะนายกเทศมนตรีที่เตี้ยที่สุดแต่หล่อที่สุดกระผมขอเชิญทุกคนมาปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ 200 ปีกลิกเกอร์สวิล
กัสช่วยพวกเราได้มากเลยนะ เราอาจจะมองเขาผิดไป
แล้วเขาอยู่ไหนล่ะเนี่ย ไม่มีใครชมว่าฉันเจ๋งมา5 นาทีแล้วนะ เทราชมฉันหน่อย
ไม่ ทุกคนได้เวลาแล้ว
ใช่
เมืองของเมืองที่ตั้งชื่อตามฉัน จอห์นกอร์ดอนกลิกเกอร์สขอสั่งให้ทุกคนปาร์ตี้
ว้าว มีพันช์ด้วย โอ้ปาร์ตี้นี้รสมาก
ดูขนาดของเค้กก้อนมหึมานี่สิ
สุขสันต์วันเกิดจ้ากลิกเกอร์สวิล
ฟังทางนี้ ฉันคือกอร์ดอนกลิกเกอร์สตัวทำลายงานปาร์ตี้
ว้าว พันช์ไม่ใช่น้อย
กอร์ดอนคลั่งแล้วกอร์ดอนจะทำลายงานเลี้ยงกระจอกกระจอกนี้ซะ
มันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยฉันเองก็ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวนะแซนด์วิชเนื้องั้นเหรอเนี่ย
นี่ด้วย อีแหวะ
นี่ไม่ใช่น้ำตาลไอซิ่งนี่มันเนื้อสีเดียวกับไอซิ่ง
ก็หมายความว่า
เธอทำลายปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ 200 ปีของกลิกเกอร์สเวล
เปล่านะฮะ
ทีมออซัมถูกตัดหางปล่อยวัดอย่างเป็นทางการ พวกเธอหมดสิทธิ์ทำเรื่องเจ๋งๆอีกต่อไปแล้วหมอปากทางของฉันอยู่ไหน ฉันขอประกาศให้พวกคุณเป็นหน่วยต่อต้านความเจ๋ง
เนี่ยเราถูกสับขาหลอก
ฝีมือใครกันน่ะ
กัสไง
ทำไมล่ะกัสทำไม
ฉันบอกให้ก็ได้นะ เพราะว่าทุกครั้งที่พวกนายทำเรื่องสนุกสุดเจ๋งบ้าบอคอแตกของพวกนาย ฉันต้องเป็นคนที่ซวยทุกที
สวยจริงด้วย คือเราขอโทษนะแต่ว่า
สายเกินไปที่จะมาขอโทษ ฉันแก้แค้นพวกนายได้สำเร็จแล้ว จะไม่มีทีมออซัมอีกต่อไป
ฮะเราจะบอกทุกคนว่านายทำอะไรบ้าง
ฮะนายคิดว่าพวกเขาจะเชื่อใครฉัน หรือทีมที่ทำลายงานวันเกิดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของเมือง ด้วยหุ่นยนต์กองแกงที่พ่นไฟ